นี้มัน มันช่วงสั้นๆไม่เยอะแล้วครับปีนี้ก็ช่วงนับเวลานี้ก็ประมาณอยู่เรา รวมรวมกันประมาณอยู่ ยังไม่ถึงพันตู้เลย
ค่ะ
นะครับพี่ว่าปีนี้ไปได้ เวลายังสั้นอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งจะชุดสักประมาณเดือนเดือนหนึ่งก็หมดแล้วไม่ถึงยังไม่ถึงเดือนเลย
ค่ะ
เขาจะซาแล้วปีที่แล้วมากที่สุดยังไม่ถึงพันตู้เลย
ค่ะ
ที่มากที่สุดแล้ววันหนึ่งก็ขาดไม่กี่ตู้ก็พันตู้
ค่ะ
นะปีนี้ พันกว่าตู้พันสี่ร้อยตู้พันสามร้อยตู้ทุกวันเลยเท่ากับว่าไปได้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าลงมันเยอะ ผู้ส่งออกมันมากพึ่งเยอะจากเก้าร้อยเพิ่มมาถึงตั้งแต่พันสี่ ก็ คงแย่งกันซื้อก็แย่งกันส่งก็ แบ่งแบ่งกันไปมันคงจะได้น้อย
ค่ะ
ตอนนี้ก็หาไปวันหนึ่งอาจจะสองวันใต้ตู้บ้างก็มีก็มันคงเยอะก็วันหนึ่งจะแปดตู้สิบตู้ก็มี
ค่ะ
อ่าก็เราเรายัง บริษัทเราอยู่ก็สิบตู้ สิบสองตู้ต่อวันอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ หลายคนบอกว่าปีนี้ปีนี้ภัยแล้งอะค่ะมันกระทบต่อผลผลิตทุเรียนตะวันออกค่อนข้างเยอะในมุมของผู้ส่งออกเองเนี่ยค่ะมัน
อืม
มันมันเป็นกระทบมากขนาดนั้นไหมคะลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้กระทบหรือเปล่าคะ
อืมใช่ก็มีผลกระทบมากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทุเรียนที่สุกเร็วขึ้น โดยที่บางที หมอนทองเนาะหมอนทองเขาก็ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะตามจริงนะครับก็ปีนี้อาจจะว่าหนึ่งร้อยห้าวันหนึ่งร้อยสิบวันเขาก็นวลนะพอสุกแล้วก็ต้องรีบตาก ก็ถังให้ไม่ทันสักช่อนหนึ่งก็มีครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันแรงมากที่ผ่านมาไม่เคยเจอร้อนขนาดนี้ปีนี้ราคาดีครับราคาดี ก็ตลาดก็ขายดี
ค่ะ
ครับตอนนี้ที่มันจริง ตลาดกวางเจาเขาก็ พอวันตั้งแต่เช้าเลยทุกวันเขาบอกว่าเออกับยี่สิบปีแล้วไม่เคยเห็นตลาดมันคุงมากคุงมูลขนาดนี้เลย
ค่ะ
อ่ะก็ทุกคนก็มาไม่ทราบว่าขี่ซาเล้งก็แล้วแต่เอารถเข็นก็แล้วแต่มาขายทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึง ห้าทุ่มยังมียังขายอยู่ในตลาดนะครับก็ ทำให้ ทุเรียนเขากระจายได้เยอะนะครับก็ตลาดขายได้ดี ปลายทางราคาก็ อยู่ที่คุณภาพ
ค่ะ
สมมติว่าคุณบริษัทไหนที่คุณภาพทำได้ดีก็ขายได้แพงขายได้กันใน คนไหนที่ ไม่ค่อยชำนาญอย่าเพิ่งทำใหม่นะครับก็ บางทีขนส่งก็ไม่ค่อยคล่องอาจจะว่าเดือไม่ตีเลมั่งอาจจะไม่ปั่นไฟมั่ง ก็ ทำให้มีเข้าไปสุกเกินมากก็อาจจะขายได้ถูกหน่อยก็โดยรวมก็ขายได้ดีโดยรวมขายได้ดีครับ
ค่ะ
ทุเรียนตัวนี้นะข้างๆ ทำยากนิดนึง
ค่ะ
ไม่เหมือนกับว่า ลิ้นจี่ลำไยแบบนี้แหงว่าอยู่บนต้นสุกก็สุกเลยเก็บไปใส่ตะกร้าไปอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยทำไม่ค่อยยาก
ค่ะ
แต่ว่าทุเรียนนี้ก็ข้างๆต้องใช้ฝีมือ
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับของของผลิตผู้ส่งออกพวกแพ็กกิ้ง พวกขนส่งนะครับ ก็ต้องค่อนข้างใช้ฝีมือ
ค่ะ
สมมติว่า อา ของเรานะหมายว่าลำบันไทยชาวสวนทุกคนนะ ก็ตั้งใจทำมีคุณภาพนะครับ ไม่อ่อนไม่ตะต้องตักแก่อย่างเดียวแล้วก็ทำให้ทำให้อร่อยนะครับผมว่าจะไม่น่าเป็นห่วง
ค่ะ
นะครับแล้วท่านสมมติว่า รีบตะนะอ่อนก็ตะแก่ก็ตะอะไรไม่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 ดูในคุณภาพเอาแต่เอาแต่ราคาเอาแต่เอาแต่ใจอย่างนั้นนะครับก็คงจะน่ากลัว นะเพราะว่าอันนี้เขาไปกินนะครับกินแล้วไม่อร่อยขอให้ถูกเขาก็ไม่เอาใช่ไหมครับ อ่อนตอนนี้ ผู้ส่งออกทุกคน
ค่ะ
เขาก็ ไม่อยากเอาอ่อนทรงอยู่แล้วเพราะว่าใครก็ไม่อยากขาดทุนนะครับก็บางคนอาจจะ น้องที่แม่ค้า เขาก็รีบมั่งอาจจะว่าบางคนเขาก็ไม่เป็นมั่งก็ลองก็มีไม่เยอะนะครับไม่เยอะข้ามปีนี้ ทางจังหวัดจันทบุรีเขาก็เข้มมากเข้มข้นมากนะครับสามปีแล้วผ่านมาปีนี้ปีที่สามก็ทุกคนก็เริ่มเข้าตัวแล้วไม่ทราบว่าเป็นชาวสวนก็แล้วแต่แม่ค้าก็แล้วแต่เขาก็รู้ว่าตะอ่อนไป กินไม่ได้ทำร้ายตัวเองก็ ปีนี้ก็ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าทุกปีครับดีขึ้นกว่าทุก